แล้วเรามาพร้อมกับ Sonic ครับ Sonic 420 ครับ ไป Sonic จริงวะเนี่ยสวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็กลับมาครับเกมแมวนะครับมี collab นะครับ Sonic นะครับซึ่งกาชาทุกคนเดี๋ยวผมรอมันการันตีนะครับค่อยสุ่มก็ไปเล่นกันครับมากระดานนี้ครับ Green Hill Zone นะครับเป็นด่านที่เราปลดล็อก Sonic นะครับทุกคนเดี๋ยวลุยกันเลยยังไม่ได้เล่นเลยนะครับทุกคนผมไม่ได้เติมรายเดือนนะทุกคนเลยไม่มี speed ลุยเลย แบบเชื่องช้าเดี๋ยวตัดให้นะทุกคน มันจะได้เร็วๆชนบ้านไปเลยนี้เปี้ยง Sonic ออกมาครับ เดี๋ยวโดนแคนจัดการแน่นอน Sonic ครับ ทำยิ้ม Sonic ทำเป็นยิ้มครับตายเรียบร้อยครับและบองบองครับ ผีตีบ้านโอเค ชนะครับมีนี่ครับด่านพิเศษผมมานะครับ stage ลับครับลุยเลย เป็นแคนแคนแต่ว่ามีป้ายหมานะครับก็แย่ละมันคือด่าน Sonic ที่มีป้ายหมานะทุกคน รถไปชนครับ ปั้งอ้าว แค่นี้เหรอ มาด่านต่อไปนะครับ Promise Cave นะครับลุยเลย50 Energy เอาไปให้หมดครับเอาตอนนี้วิ่งเร็วโอลินพันนะครับ ตีบ้านมันเคาะแล้วแตกไปแล้วครับ บอยไม่ได้ออกมาเลยครับแต่ต่อมาครับ Helping Those in นี้ครับ แล้วเราครับมาถึงตามสู้ครับ รถไปก่อนเลยรถกดรัวๆตามด้วยข้าวปั้นแมนแล้วตามด้วยแคนแคนนะครับชนบ้านมันเดี๋ยวนี้ครับคอแคนแคนตีครับแตกแน่นอน เรียบร้อยครับ Sonic ไม่ได้ออกมาเลย ได้แมว Sonic มาครับนี่ทุกคนแมว Sonic ครับ Sonic Cat ครับ อัพแม่งเลย อัพมาครับเลเวล20มากันต่อครับ always sharp always cool ครับด่านนี้ครับ100 energy แล้วเรามาพร้อมกับ Sonic ครับ Sonic 420ครับ ไป Sonic จริงวะเนี่ย Sonic 2ตัวครับวิ่งมาอย่างรวดเร็วครับเรียบร้อยครับชนะ เอามาทำไมเนี่ยวิ่งโคตรช้ามากันต่อครับ Fastest Hedgehog อะไรครับ เม่นที่เร็วที่สุดครับเม่นสายฟ้า เริ่มมามี Professor A ครับตัวปลอม แข่งแชร์ไปก่อนครับตามด้วยข้าวปั้นแมนครับตามด้วยคัตเตอร์แมนครับแมว DR ครับแล้วเราได้ชนะเรียบร้อยครับดูทรงแล้ว ทีเดียวน่าจะแตกครับอุ้ยไม่แตกครับทุกคน ตามด้วยบาร์ล็อกครับยังไม่ได้โผล่มาเลยบาร์ล็อกเรียบร้อยทุกคนด่านสำเร็จแล้วครับ Green Hill Zone ครับ1มงกุฎ เดี๋ยวอีก3มงกุฎผมเล่นเองนะทุกคนเดี๋ยวด่านต่อไปเลยครับ Chemical Plant Zone ขอยากๆหน่อยเถอะลุยกันครับ AKA My Power ครับ DR ตีบ้านบาร์ล็อกตีบ้านเรียบร้อยครับ AKA My Power ครับแตก น้องเขาชื่อเอ้ยระดับพิเศษมาครับ ด่านนี้ว่าความเร็วครับ ไป ปัง ถ้าเราไม่ตีจะเกิดอะไรขึ้น Energy ครับ AP บวก10,000อ๋อ ชื่อ Tail นะทุกคนเป็นตัวบินนะครับ Tail นะครับ ไม่มีอะไรให้อ่านด้วย Tail ด่านต่อมาครับ Carry Two Tail นะครับลุยกัน อัพเงินครับอัพเป่าตังค์ แล้วเราครับ น่าชนะแล้วครับดูทรงแล้วชนะเรียบร้อยครับ ผมว่ารางวัลครับเคาะบ้าไปหนึ่งทีแคนแคนออกมาครับไม่ใช่แคนแคน tail ครับ แล้วมีครับเลสเฟสออกมาครับหน้าแดงออกมาแล้ว เขินครับหน้าแดง หน้าแดง slow ไปก่อนครับแล้วเทลมาทิ้งระเบิดรัวๆครับติดบาสมันติดระเบิด แล้วส่งบาร์หลอกไปครับสู้ต่อกับเทลครับแล้วก็ตามด้วยแคนแคนตัวหนึ่งส่งน้องบอมบอมไปเพิ่มครับไปแทงครับ บาร์หลอกฟาดรัวๆครับฟาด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 ครับ ดีอาร์ตีครับอัพเงินก่อนครับดีอาร์ตีทีหนึ่งครับตีไม่โดนหรือไง ดีอาร์ตี ตีโดนเทลเรียบร้อยครับเทลไม่แตกครับตายเปล่าเดี๋ยวตายไม่ตายครับยิงปืนใหญ่ไปทีครับเทลหายเรียบร้อยครับเทล เรียบร้อยครับ อุ้ยด่านพิเศษใหม่แล้ว มันคือด่านกากด่านเนี้ย ไม่มีอะไรเลย ตีแม่มเลือด10เทลทิ้งระเบิดครับไม่เห็นติด blast เลยตอนนี้ติด blast รัวดีอาร์คไปครับ ดูครับอีซานางิเราค่อยๆบินไปครับโคตรเชื่องช้าเลยครับแล้วติด blast เรียบร้อยครับติดลด damage ด้วยเทล ยิงปืนใหญ่ครับอีซานางิฟัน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 ครับเทลตายเลยครับโดนอีซานางิ อีซานางิเลเวล50ครับเอาไม่อยู่ครับ เทลเอาไม่อยู่นะเทล ตีบ้ามัน เอาตีไม่โดน ชนะเรียบร้อยครับ เอาเงินมาครับแล้วก็ส่งนี่ไปครับอีซานางิครับ อีซานางิเลเวล50พร้อมออกโรงบินไปอย่างเชื่องช้าครับ แล้วก็ตามด้วยนี่ครับไม่ได้ใช้เลยครับดีวายคายเลเวล50ไปแท้งเลยครับ ด่านเจ้านี่เป็นตัวบินนะครับเจ้าเทลตัวบินโดนแน่ครับเทล เดี๋ยวสแปมมีชิวรัวๆครับแล้วเป็นตัวบินสีดำมาครับ อย่างนี้เราชอบครับ ผลักไปก่อนทีนึงครับ ตุยยังไม่ตุยครับ เทลมันยังรอดอยู่เทลยังรอดอยู่ เทลตายเรียบร้อยครับโดยอิซานางิฟันครับ โดนสวบแทงไปทีครับเหลือบันบันสีดำครับโดนเหมือนกันแน่นอนครับไม่ต้องสืบ ไม่ตายว่าโอ้อึดว่าอึดว่า อย่างนี้แหละชอบครับรับ damage เยอะ อิซานางิตีรอบครับน่าจะเป็นลมเป็นลมเรียบร้อยครับเหลือแค่ปิดฉากบ้านนะครับปังปังปังนาทีละแสนครับตีโคตรแรงตี300,000 damage เรียบร้อยครับ ชนะได้ครับด่านสุดท้ายครับ ใครชอบที่นี้ก็ฝากกดไลค์นะครับขอบคุณครับทุกคนขอบคุณครับ